ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังจะผ่านไป อีกไม่นาน ก็จะกลายเป็นปีเก่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ก็เป็นปีที่ ยากลำบากไม่น้อยนะสำหรับ ผู้คนไม่ใช่ทั้งประเทศนะแต่ทั้งโลกเลย แต่ว่าไม่ว่ามันจะ ยากลำบากเพียงใด นะ ขอให้เรามั่นใจว่า ไม่นาน มันก็จะผ่านไป เพราะว่าไม่มีอะไรที่จีรัง ขอให้เรามั่นใจว่า ปีใหม่ที่จะมาถึงเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น กับเรา ในขณะที่สิ่งที่ แย่ๆสิ่งที่เลวร้าย ตลอดปีที่ผ่านมา หลายอย่างก็จะกลายเป็นอดีตไป ปีใหม่เป็นโอกาสที่เราจะ ได้เริ่มต้น ทำชีวิตของเราให้ใหม่ แต่ชีวิตของเราจะใหม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามี ของใหม่ๆนะเกิดขึ้นกับเรา มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีรถคันใหม่ มีบ้านหลังใหม่ หรือว่า มีงานใหม่ อันนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับการที่เรา มีชีวิตใหม่ และชีวิตใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ย ที่สำคัญก็คือการที่เรามีใจที่ใหม่ ใจที่สดใหม่ ใจของเราเนี่ยจะสดใหม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่า เรา ปลดเปลื้อง อารมณ์เก่าๆที่ครอบงำจิตใจออกไป ปีนี้เนี่ยซึ่งกำลังจะผ่านไป มันมีอารมณ์เก่าๆที่สะสมหมักหมม ในใจของเรา มากเพียงใด ก็ขอให้เราได้ใช้ ช่วงปีใหม่เนี่ยสะสาง อารมณ์ เก่าๆเหล่านี้ออกไปอย่าให้มันเป็น พิษ มาสะสมหมักหมมในใจ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยเก่าคร่ำคร่า แม้ว่าจะขึ้นปีใหม่ไปแล้วและชีวิตเราก็จะ ไม่ได้ใหม่ขึ้นเลย และสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น กับเรา ในปีใหม่เนี่ย มันมีแน่ แต่ถ้าใจเรายังเก่า ยังถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ที่เป็นอกุศลอยู่ในใจเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือชื่นชมสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามา ในชีวิตของเราได้เลย เหมือนกับแก้วที่มีน้ำที่ขุ่น ถ้าน้ำเนี่ยมันขุ่นจนเต็มแก้วเนี่ย เติมน้ำใสลงไป ในแก้วนั้นยังไงเนี่ย น้ำก็ไหลล้นออกมาหมด เพราะว่า น้ำขุ่นๆที่มันมีอยู่แต่เดิมเนี่ย นะ มันไม่ทำให้แก้วเนี่ยสามารถจะรองรับน้ำใหม่ๆได้ ถ้าใจเรายังมีความขุ่นมัวอยู่ เพราะยังติดอยู่ใน ประสบการณ์เก่าๆยังจมอยู่กับความทรงจำ ที่ เจ็บปวด ที่ชวนให้ขุ่นมัว เราก็จะไม่สามารถที่จะ เปิดรับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามา ในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้ เพราะนั้นถ้าอยากให้ใจเราสดใหม่เราได้พบได้สัมผัสได้ชื่นชม สิ่งใหม่ๆที่จะผ่านเข้ามา ในปีใหม่นี้เนี่ยอย่างแรกที่เราควรทำคือว่าปลดเปลื้องนะอารมณ์เก่าๆที่มันหมักหมมสะสมอยู่ในใจตลอดปี นั่นก็หมายความว่าให้เราเนี่ยนะอย่าไปจมอยู่กับ ประสบการณ์หรือความทรงจำที่ แย่ๆที่ชวนให้เจ็บปวด นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราควรจะปล่อยให้มันกลายเป็นอดีตไป หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็เอามามาเป็นบทเรียนเพื่อที่ทำให้เราเนี่ย มีความพร้อมในการที่จะ ก้าว ไปสู่ชีวิตใหม่ในปีต่อไปได้ วันนี้นอกจากการปลดเปลื้องสิ่งเก่าๆที่เป็นอารมณ์หมักหมม หรือการสละ ประสบการณ์ความทรงจำในอดีตที่เจ็บปวด ที่ชวนให้หดหู่ห่อเหี่ยวแล้วเนี่ย ใจเราจะใหม่ได้เนี่ย ที่สำคัญอีกประการนึงคือว่าเราได้ทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะ ในปีต่อไปนี่แหละ เพราะถ้าเราทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นจนกลายเป็นวิถีใหม่ ชีวิตเราก็จะใหม่ตามไปด้วย เพราะว่าเมื่อเราทำสิ่งดีๆ ให้กลายเป็นวิถีใหม่เนี่ย มันจะช่วยเติม ความรู้สึกดีๆ อารมณ์ดีๆให้เกิดขึ้นในใจ ทำให้เกิดความผ่องใสเบิกบาน นะแช่มชื่นนะ หรือว่าโปร่งเบานะ เราอาจจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆนะ ด้วยการดูแลสุขภาพของเรา นะ ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารที่ มีคุณภาพถูกสุขลักษณะ สิ่งนี้เนี่ยมันช่วยทำให้ ร่างกายเราได้รับสิ่งดีๆแล้วก็พลอยทำให้ใจเราเนี่ยพลอยแจ่มใสเบิกบาน หรือดียิ่งกว่านั้นหรือทำควบคู่กันไปด้วยคือ ได้ เพิ่มเติมคุณภาพจิตใหม่ๆให้กับ จิตใจของเรา โดยการ ทำสมาธิ เจริญสติทำความรู้สึกตัว เราจะเริ่มทำวันละห้านาที แม้จะดูน้อยแต่ถ้าทำทุกวันเนี่ยมันก็จะมีค่า สิ่งดีๆนะ มีมากมายหลายอย่างที่เราสามารถจะ เริ่มต้นทำในปีใหม่นี้ หรือที่เคยทำอยู่แล้วก็ ทำให้มากขึ้น ทำให้เป็นประจำ นะ อาจจะเป็นการ เสียสละ นะ การให้ทาน การสละสิ่งของ การไปเป็นจิตอาสา สิ่งนี้จะช่วยเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับจิตใจ และทำให้ใจเรามีความสุข นะ ขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่มันเคยกดทวงหน่วงทับ ชีวิตจิตใจของเรา ให้เหนื่อยล้า หรือว่าให้เศร้าหมอง เราก็พยายาม ทำให้น้อยลง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนะการที่เรา ไปเสพติดกับอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่ เหล้าบุหรี่เท่านั้นนะ แต่ว่าสิ่งอื่นที่เรา ยึดติดจนกระทั่งมันทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยนะ มัน แปรเปลี่ยนไปหรือไม่มีเวลาให้กับการทำสิ่งดีๆบางคนอาจจะติดหนังบางคนอาจจะติดโซเชียลมีเดียติดโทรศัพท์มือถือจนกระทั่งไม่เป็นอันหลับอันนอนหรือได้พักผ่อน สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ เราก็อาจจะใช้โอกาส วัน ขึ้นปีใหม่นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น ของการลดละ สิ่งที่ มัน กดท่วงหน่วงทับ หรือว่าทำให้ สุขภาพกายสุขภาพใจของเราเนี่ยนะเสื่อมถอยลง ถ้าเรา ทำสิ่งดีให้มากขึ้น นะในปีใหม่นี้ และขณะเดียวกันก็ ลด หรือเลิกสิ่งไม่ดี ซึ่งแม้ว่าจะ ให้ความสุขกับเรา แต่ชั่วคราว แต่ว่านำความทุกข์มาให้กับเราอย่างยืดเยื้อยาวนานเนี่ย ถ้าเราลองละเสียเนี่ย มันจะช่วยทำให้ คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น นะ ทำให้จิตใจเรานะผ่องใสเบิกบานมากขึ้น อิ่มเอมนะมีปิติปราโมทย์ แล้วก็ทำให้สุขภาพกายของเราดีขึ้นด้วย และทั้งสองส่วนเนี่ยนะมันจะช่วยทำให้เรามี กำลังในการเผชิญกับอุปสรรคเผชิญกับความยากลำบาก ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะ ใน ปีหน้าก็ได้ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าแต่จะมีแต่สิ่งดีๆนะเกิดขึ้นกับเราในปีหน้า สิ่งไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นธรรมชาตินะของโลก อุปสรรคความยากลำบาก แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะ บั่นทอน จิตใจหรือสร้างความทุกข์ให้กับเราได้เลยถ้าว่า เรามีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงปลอดแล้วก็มีความ ผ่องใสเบิกบาน ให้เรามั่นใจว่า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคความยากลำบากเพียงใดนะ เราก็จะก้าวข้ามผ่านพ้นมันไปได้ จริงอยู่นะ ปีใหม่เนี่ยเราก็อยากจะให้มีโชคมีลาภ มีความสุขมีความราบรื่นเกิดขึ้น แต่สิ่งนี้มันก็ไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะควบคุมได้ มันอาจจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิด อาจจะมีสิ่งที่เราไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่า เรามีคุณภาพจิตที่ดี มีสติมีสมาธิ มีความเข้มแข็งมีความ เพียรพยายามรวมทั้งมีปัญญาที่รู้เท่าทัน ความจริงของชีวิตและโลกเนี่ย เราก็จะ ก้าวข้ามผ่านทุกข์ และพบสุขได้ เป็นการพบสุขด้วยธรรม นะเป็นการพบสุข ด้วยการกระทำของเรา ทำสิ่งดีๆนะ ที่เราเริ่มต้น ได้เลยนะ ในปีใหม่ที่จะมาถึง ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะได้มี สุขภาพกายสุขภาพใจ ที่ดี เข้มแข็งมีพลานามัย มีจิตสดใสใจเบิกบาน ด้วยการทำความดีด้วยการทำสิ่งดีๆ ให้เป็นวิถีใหม่นะ ขอให้ อันตราย ไม่ว่าจะ เกิดขึ้นอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรา เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคเพียงใดก็ไม่ทำให้เราท้อถอย นะขอให้ทุกท่านได้มีสติ รักษาใจมีปัญญา นำพาชีวิต ให้ก้าวข้ามผ่านทุกข์ และพบสุขได้ด้วยดี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอเจริญพร